ไฟไหม้ รถวิ่งกระจายเลย
อยู่คอนโดข้อเสียคือตรงนี้นะถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมานี่ลำบากเหมือนกันนะ
อืม
ดีนะมันไม่ใช่ตึกแบบคนอยู่ยังไม่มีคนอาศัยนะตึกก่อสร้างใหม่อ่ะ
ไฟไหม้ตรงนี้
อืม น่าจะใช่นะเพราะเห็นเครนอยู่อ่ะ
ข้างบนเลยเนาะ
แดงๆอ่ะ อืมน่ะเห็นจ้าแดงๆอ่ะมีเครนอยู่น่าจะเป็นตึกก่อสร้าง เดี๋ยวออกข่าวอะไรแป๊บนึง
แต่มันก็แบบลุกไหม้อยู่แบบเยอะอยู่นะพี่
น่าน่าจะลุกลุกแรงนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไฟสะท้อนตอนแรกไม่สว่างข่นาดเนี้ยตอนนี้สว่างขึ้นเยอะเลยอะ
ใช
เห็นเปลวไฟเลย
มันดังเลยนะมันแบบ
เห็นเปลวไฟสะท้อนเลยอะ
เอ้ยมันแบบ ชัดขึ้นเลยอะ รถ
น่าสงสารเจ้าหน้าที่สุดละตัวเองที่พูดจริงนะ
เออดูเต็มเลย
อืม
วิ่งกระจาย
พอเจ้าหน้าที่ขึ้นไปเขาก็เสี่ยงด้วยนะ
ตึกไทยรัฐอยู่ตรงไหนนะ
นี่ตึกไทยรัฐนี่เห็นเขียวๆข้างหลังปะ
ตรงเดอะไลน์นี่ปะ ตรงเดอะไลน์แล้วก็ถัดไปอีกอ๋อ
ไม่ใช่อ่าใต้เดอะไลน์อ่ะเออใช่
อันนั้นทีมบีไอทีทีบี
เอออยู่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งเราอะฝั่งตึกไหม้อะไอฝั่งทีเอที ทีเอ็มบีอยู่ฝั่งจตุจักรไอตึกที่ไหม้อะอยู่ฝั่งเราฝั่งวิภา
รถเต็มเลย
อืม
น่าจะมีออกข่าวแล้วมั้ง
มีมีอยู่แล้วแหละ